วันนี้นะครับแวะเวียนมาคุยเรื่องทีม Phoenix Suns กันบ้าง Phoenix Suns เนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผลงานแจ่มแจ๋วนะ พวกเขาเริ่มชนะติดๆกัน และก็มีนักข่าวสตีเฟนเอสมิธเนี่ยเขาได้ทำเรื่องแซบอีกแล้ว เขาได้ไปเจาะจ้วง ไปจับจ้วง Kevin Durant เขาได้มีการถามถึงความเป็นผู้นำของ Kevin Durant วันนี้เราจะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะครับ
ใต้แป้น Story
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สตีเฟน เอ สมิธ นักวิเคราะห์ นักวิจารณ์ฝีปากแซบใน เอ็น บี เอ เอ สมิธ นี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น เป็นคนที่แบบว่าหาประเด็นแซบๆมาคุยได้บ่อยนะครับ ในรายการวันนั้นเนี่ย เขาได้ถามถึงความเป็นผู้นำของ Kevin Durant นี่เป็นจุดบอดมาตลอดทั้งอาชีพก็ว่าได้ เวลาใครจะวิจารณ์ เค ดี ก็วนมาแต่เรื่องเกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย เค ดี เขาก็เป็นพี่สดของทุกคนนะ ตามที่พี่แดนเขาบอก เขาก็สวนกลับไปว่าเขาไม่เห็นด้วย และเขาก็ไม่คิดจะโต้แย้งอะไรกับประเด็นนี้ เขาบอกว่าเขาอยู่ใน เอ็น บี เอ มา สิบแปด ปีเนี่ย เขายังไม่เคยเห็นสตีเฟน เอ สมิธ เล่นบาสเลย แค่ไปชูตบาสโชว์เนี่ย ยังไม่ค่อยได้เห็นเลย ซึ่งเขาไม่ได้ให้ค่าอะไรกับสตีเฟน เอ สมิธ เขามองว่าผู้คนเนี่ยทำไมถึงสนใจสตีเฟน เอ สมิธจัง เขาก็มีแต่พูดไร้สาระไปวันๆ และก็สำหรับมุมมอง เค ดี เนี่ย เขามองสตีเฟน เอ สมิธ เป็นตัวตลก เป็นตัวตลกกับเรื่องที่เขาทำกับนักบาส เอ็น บี เอ วิเคราะห์วิจารณ์ ด่านู่นนี่นั่น เป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้าง Kevin Durant เนี่ยมักจะโดนวิจารณ์เรื่องความเป็นผู้นำมาโดยตลอด ตั้งแต่อยู่กับ โอ เค ซี ละ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะ เจ้าตัวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมาหมดแล้ว เป็นแชมป์ทำสกอร์คว้าแชมป์สองสมัยที่ Golden State Warriors ไปเล่นที่ Brooklyn Nets ก็ได้รับการยอมรับ ไปเล่นที่ Phoenix Suns ก็เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถพาตัวเองมาเป็นแนวหน้าของ เอ็น บี เอ และก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเจ้าตัววางมือลงเนี่ย เขาจะเป็นผู้เล่นระดับตำนานของ เอ็น บี เอ ติด Hall of Fame ไม่ยาก นี่คือผลงานที่ Kevin Durant ฝากไว้ในวงการ เอ็น บี เอ นะครับ แล้วก็เรื่องความเป็นผู้นำเนี่ย บางทีเจ้าตัวน่าจะตอบไม่ได้ คนอื่นน่าจะตอบแทน Kevin Durant น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด คนแรกนะครับนั่นคือเควินยัง อดีตผู้ช่วยโค้ชของทีม Phoenix Suns ทำงานกับคริสพอล ทำงานกับ Kevin Durant เขาบอกว่าความเป็นผู้นำของ Kevin Durant เนี่ยจะไม่เหมือนผู้นำในอุดมคติแบบคริสพอล คริสพอลจะเป็นคนที่คอยพูด คอยปลุกกำลังใจ คอยบอกน้อง คอยให้คำแนะนำของน้องๆ ส่วน Kevin Durant จะต่างออกไป Kevin Durant จะเป็นคนที่เป็นผู้นำโดยการทำ เขามักจะทำงาน ทำงาน ทำงาน และก็ทำงาน เขาทำงานหนักเสมอ ไม่ว่าวันนั้นจะเจอเกมหนักเกมเบา เขาก็จะกลับไปซ้อมในวันต่อมา นี่คือสิ่งที่ Kevin Durant เป็น เขามักจะโฟกัสกับการฝึกซ้อมชูตอย่างหนัก เขาซ้อมชูตเพื่อต้องการชัยชนะ Kevin Durant จะซ้อมอย่างหนักมากๆ และนี่คือนักบาสต้นแบบ อย่าลืมนะครับ Kevin Durant เนี่ยเป็นผู้เล่นตัวท็อปๆของโลก แต่ก็ยังทำงานหนักกว่าผู้เล่นทุกคนในทีม นี่คือสิ่งที่ยังเจอ และก็มองว่านี่แหละคือความเป็นผู้นำสไตล์ Kevin Durant ส่วนโค้ชคนใหม่อย่างโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์ ก็ได้บอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา พอเข้ามารับงานเนี่ยได้ทำงานกับ Kevin Durant เขาเป็นคนที่ในช่วงที่อยู่ใน camp training เขาซ้อมอย่างหนัก เขาทำงานหนักมากๆ เขามีแต่ฝึกซ้อมฝึกซ้อมจูนทีมให้ลงตัว Kevin Durant เป็นคนกำหนดทิศทางของทีม Phoenix Suns เลยก็ว่าได้ ในฐานะทีม เขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำที่คอยพูด แต่เขาเป็นผู้นำที่ทำงานหนัก และคอยโอบกอดน้องๆ ให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาเป็นคนที่เป็นเหมือนแกนกลางของทีมที่คอยเชื่อมทุกอย่าง นี่คือความยอดเยี่ยมของ Kevin Durant เขาได้เติบโตขึ้น เขาเป็นพี่ๆของน้องใน locker room คอยบอกคอยแนะนำน้องๆ เป็นสิ่งที่มุมนอกอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าใน locker room เชื่อเถอะว่า Kevin Durant จะคอยให้กำลังใจน้องๆ Devinbooker ได้บอกอีกว่าการซ้อมชูตกับ Kevin Durant เนี่ยเป็นอะไรที่หนักที่สุด เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจในการฝึกซ้อม การซ้อมการยิงของ Kevin Durant เนี่ยไม่เคยมีการซ้อมชูตไหน สู้การซ้อมชูตของ Kevin Durant ได้ มันหนักที่สุดจริงๆ ไทอาร์โจนได้บอกว่า Kevin Durant เนี่ยเป็นคนที่เป็นกาวใจของทีม เป็นคนเชื่อมของทีม ทุกวันเขาจะมาด้วยความพร้อม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำงานอย่างหนักตลอด เขาฝึกฝนตัวเองตลอด ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และก็ตัวเขาเนี่ยมักจะเอาความสามารถของเขาเนี่ยไปผลักดันคนในทีม แบร์รี่บิลได้บอกว่าเวลา Kevin Durant เข้าโหมดแบบโหมดนักล่า เขาเนี่ยมักจะเอาโหมดความรู้สึกเหล่านี้คอยบอกน้องๆ อย่าแปลกใจ ที่ดัน rookie คนใหม่ของทีมเนี่ยจะมีความกล้าเล่นมีความกระหายในการเล่นและมั่นใจในการเล่นเพราะเขามี Kevin Durant คอย back up หลังอยู่ มอนเต้มอริสได้บอกว่าเขาเล่นกับโยคิดมาห้าปีพอมาเล่นกับ Kevin Durant สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันของระหว่างโยคิดกับ เค ดี นั่นคือความทุ่มเทความเต็มที่ในการแข่งขันทั้งสองคนเต็มที่มากๆเมื่อลงแข่งขันสุดท้ายนะครับ Kevin Durant เนี่ยก็ออกมาขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทีมงานสตาฟโค้ชที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอดแล้วก็บางทีความเป็นผู้นำของ Kevin Durant อาจจะไม่ได้ใช้ปากพูดอาจจะไม่ได้ใช้ปากทำอาจจะเป็นผู้นำแบบลงมือทำแถมสุดท้ายนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทีมพูดถึงฟอร์มการเล่นทีมที่ดีขึ้นนะปัจจุบันเนี่ย Phoenix Suns เนี่ยยืนอยู่ในอันดับที่สองของฝั่งตะวันตกพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆตอนนี้โค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขาบอกว่าลูกทีมเขาเนี่ยเล่นบาสได้สวยงามเล่นบาสได้เป็นทีมเป็นกีฬาที่เชื่อมกันเป็นทีมที่เข้าใจและไว้เนื้อเชื่อใจกันยกตัวอย่างเช่นเมสันพัมลีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีบทบาทในเกมรุกบางเกมเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่คิดจะยิงเลยด้วยซ้ำเพื่อนร่วมทีมคนทำแต้มเนี่ยมีเต็มไปหมดละเขาเนี่ยก็โฟกัสในการ rebound เกมรับเกะกะใต้แป้นทำประโยชน์ให้ทีมแบบไม่ต้องทำแต้มก็ได้หรือรอยโอนิลบางช่วงยิงสิบแปดลงหนึ่งแต่ว่าเมื่อดูค่าบวกลบ เขาบวกไปเจ็ดสิบเอ็ด จะเห็นได้ว่าแม้จะทำแต้มไม่ได้แต่ความขยันความเข้า rebound ความ hustle การเข้าปะทะ โอนิลทำจุดนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆไทอาร์โจนได้บอกว่าเรามีผู้เล่นที่เล่นบาสได้ยอดเยี่ยมมากมายเรามีผู้เล่นที่มีบุคลิกบทบาทที่ดีทุกคนพร้อมจะเสียสละตัวเองเพื่อทีมอย่าแปลกใจที่ Phoenix Suns จะมีผลงานที่ดีและก็ผู้เล่นที่เด่นๆที่น่าสนใจเนี่ย คนแรกนะครับนั่นคือ rookie หน้าใหม่อย่างไลอันดันไลอันดันเกมรับดีสามแต้มได้ป้องกันได้บูเกอร์ได้บอกว่าไลอันดันเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจเวลาจะจบสกอร์แต่ละครั้งเขามีความมั่นใจเขาเล่นเกมรับได้ไม่กลัวเลยไม่เหมือน rookie หน้าใหม่ร่างกายของเขาเนี่ยเตรียมมาดีมากเขาไม่ได้ผอมแห้งเหมือนเด็กทั่วไปร่างกายเขาพร้อมจะปะทะใน เอ็น บี เอ และก็เด็กคนนี้เรียนรู้ได้เร็วมากและเล่นในระดับ เอ็น บี เอ ได้โดยใช้เวลาปรับตัวน้อยมากส่วนคนต่อมาที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนั่นคือ devinbooker บูเกอร์เนี่ยใกล้จะอายุครบ ยี่สิบแปด แล้วเจ้าตัวเนี่ยยังมีผลงานที่ดีการทำแต้มยังโกยแต้มเป็นกอบเป็นกำยังเป็นหนึ่งคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้และก็แบร์รี่บิล แบร์รี่ beal เนี่ยโค้ชได้บอกว่าเขามีอิทธิพลต่อทีมในช่วงเวลาสำคัญแบร์รี่ beal มีความสามารถในการป้องกันในการเล่นเกมรุก เขาอเนกประสงค์มากๆ และความสามารถของเขาเนี่ยทำให้คู่แข่งเนี่ยรับมือยากมาก เขามองว่าการมีแบร์รี่ beal ในการครองบอลในช่วงปิดเกม ยังเป็นหัวใจสำคัญของทีมทีมนี้ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือโอนิลเขาบอกว่าลอยโอนิลเนี่ยมีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ แปด ปี ในเกมเด่นๆเนี่ยนั่นคือเกมปิดตายเลบรอนเจมส์เขาป้องกันได้ดีมาก Kevin Durant ได้บอกว่าลอยโอนิลเนี่ยเป็นผู้เล่นพิเศษ เขาสามารถป้องกันได้ตั้งแต่การ์ดยันเซนเตอร์ การเล่นเกมรับของเขาขยันทุ่มเท เขาทำงานอย่างหนักให้ phoenixsuns และคนสุดท้ายก็ต้องเป็น Kevin Durant เนี่ยแหละ ในวัย สามสิบหก ยังแสดงมาตรฐานอย่างสูง แล้วก็พา phoenixsuns ลอยลำอยู่ด้านบนของฝั่งตะวันตก คุณคิดว่า phoenixsuns ปีนี้มีจุดไหนที่ต้องปรับปรุง พวกเขาเป็นทีมที่ดีพอไหม แล้วเรื่องความเป็นผู้นำของ Kevin Durant คุณคิดอย่างไร คอมเมนต์มา